สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPhone 13 ใหม่ล่าสุดกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราลองไปชมคลิปวิดีโอของตัว iPhone ตัวใหม่นะครับ ทั้ง 13 แล้วก็ 13 Pro นะครับ เริ่มกันที่ iPhone 13 ก่อนเลย ก็จะเห็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน iPhone 13 จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ iPhone 13 และก็ 13 mini เนี่ยมีคุณสมบัติที่ทรงพลังมากมายนะครับ เช่นระบบกล้องคู่ที่ล้ำหน้าที่สุดนะครับที่ iPhone เคยมีมา แล้วก็ออกแบบให้ขอบเนี่ยเรียบแบนช่วยให้จับถือได้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวชิป A15 Bionic ที่ทำให้ทุกสิ่งเนี่ยรวดเร็วลื่นไหลไปหมดเลย แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยยังถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อยได้งดงามด้วยนะครับ ด้วยกล้องตัว Y กล้อง Y นะครับ หรือว่ากล้อง Ultra Wide แบบใหม่หมด แล้วก็ตัวกล้องทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีระบบ OIS นะครับ ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ และปรับแต่งลักษณะอารมณ์ของรูปภาพที่ถ่ายด้วย iPhone นะครับ แล้วก็ตัว iPhone เนี่ยมันก็ยังมีฟีเจอร์ที่ เปลี่ยนสไตล์ของภาพถ่ายนะครับ แล้วก็เพิ่มช่วงโฟกัสที่งดงามลงตัวให้กับวิดีโอโดยอัตโนมัติด้วยโหมดภาพยนตร์ด้วย ตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ iOS 15 นะครับ ครับ ก็เราจะมาโฟกัสกันนะครับว่า iPhone 13 เนี่ย แล้วก็ 13 mini เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรมากนะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องก็เป็นรุ่นใหม่ที่เริ่มต้นที่ 128 กิกนะครับ จะมี 3 ไซส์ด้วยกัน 128 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์นะครับ ส่วนสีเนี่ยมีถึง 4 สี แล้วก็ Product Red อีกตัวหนึ่งนะครับ สีก็จะมี Starlight สี Midnight สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็ Product Red นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 5 สี แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยก็จะดีไซน์แบบขอบเรียบแบนนะครับ พร้อมแถบอลูมิเนียม ก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช้เกรดเดียวกับ วัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศนะครับ มีการออกแบบด้วย เน้นความคงทนนะครับ เน้นความทนทานด้วย Ceramic Shield แล้วก็ทนน้ำระดับชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรมที่ IP68 ด้วยนะครับ ทนต่อน้ำหกใส่แล้วก็ของเหลวทั่วๆไปอย่างเช่นพวกกาแฟชา แล้วก็โซดา แบตเตอรี่ของ iPhone 13 เนี่ยใช้งานได้นานกว่า iPhone 12 ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับ ส่วนตัว iPhone 13 mini เนี่ยใช้งานได้นานกว่า iPhone 12 mini ถึงชั่วโมงครึ่ง จอภาพมากับ Super Retina XDR นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอภาพแบบเดียวกับตัวท็อปเลย จอภาพ Super Retina XDR เนี่ยมันจะมีความสว่างกว่าเดิมนะครับ ความสว่างกลางแจ้งเนี่ยสูงสุดถึง 800 นิตด้วย การแสดงความสว่างสูงสุดสำหรับรูปภาพแล้วก็ภาพยนตร์ HDR เนี่ยสามารถทำแสงสว่างได้ถึง 1,200 นิตด้วยกันนะครับ ส่วน iPhone 13 mini เนี่ยมีจอภาพSuper Retina XDR เช่นกันนะครับ แต่ว่าขนาดแค่ 5.4 นิ้ว ส่วน iPhone 13 เนี่ยมีขนาด 6.1 นิ้วเหมือนเดิม ทีนี้ตัวไซส์เนี่ยมันจะเท่ากันกับตัว 12 แล้วก็ 12 mini นะครับ แต่ว่า ด้านหลังเนี่ย ตัวบริเวณของตัวกล้องหลังเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ ไม่สามารถใช้เคสร่วมกันกับ iPhone 12 ได้ แล้วก็ปุ่มด้านข้าง ที่เป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงเสียงในย้ายที่ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับชิป A15 Bionic นะครับ พร้อมกับ Neural Engine ตัว Neural Engine ตัวนี้ก็ถูกพัฒนามาเพิ่มนะครับ แล้วก็ A15 เนี่ยมาพร้อมกับชิป CPU แบบ 6 คอ แล้วก็ มีคอด้านประสิทธิภาพเนี่ยถึง 2 คอนะครับ แล้วก็ด้านประหยัดพลังงานถึง 4 คอ ทำให้เวลาที่ประมวลผลทำงานหนักๆเนี่ยมันก็ยังทำงานได้ลื่นไหล แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ส่วน A15 เนี่ยฝัง GPU มาถึง 4 คอด้วยกันนะครับ ก็ทำ Apple เนี่ย จะ แสดงประสบการณ์นะครับด้านภาพและก็เสียงเอฟเฟกต์แสง ในส่วนที่ใช้ความสามารถด้านกราฟิกหนักๆ อย่างเช่นพวกเกมเนี่ยมันจะทำให้สมจริงมากขึ้นนะครับ ส่วนระบบอัจฉริยะอย่างเช่น Neural Engine เนี่ยก็ยังมา 16 คอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำให้การเรียนรู้ระบบการทำงานเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ตัวเนี้ย Neural Engine เนี่ยมี 16 คอเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าถูกปรับปรุงพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นใหม่มานะครับ แล้วก็ส่งผลให้เราใช้คุณสมบัติข้อความในภาพในแอปกล้องได้ด้วยนะครับ ตัวกล้องของ iPhone 12 แล้วก็ 12 mini เนี่ย จะมาด้านหน้านะครับเป็นกล้อง True Depth ความละเอียด 12 ล้าน พร้อมกับตัว Face ID นะครับ ความละเอียดเท่ากันกับกล้องด้านหลัง กล้องด้านหลังก็จะเป็นกล้องคู่นะครับ ที่ทาง Apple เนี่ยออกแบบมาให้ล้ำที่สุดที่มีใน iPhone นะครับ ส่วนกล้องวายอย่างที่เกริ่นไปนะครับ ก็มีระบบ OIS ที่สำหรับปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ แล้วก็มีรูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 นะครับ มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในระบบกล้องคู่ของ iPhone นะครับ เพื่อให้ถ่ายภาพได้คมชัด แล้วก็ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมในสภาวะแสงน้อยนั่นเอง ทีนี้ตัวกล้อง Ultra Wide ที่ออกแบบมาพิเศษเนี่ยมีเซ็นเซอร์แบบใหม่นะครับที่ ช่วยซับรายละเอียดที่ถูกซ่อนไว้ในส่วนมืดของรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะฮะ ทีนี้ทำให้ตัววิดีโอเวลาที่เราถ่ายเนี่ยจะมี noise ลดลงด้วย อันถัดมาก็คือเป็นโหมดภาพยนตร์ครับ โหมดภาพยนตร์เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนช่วงโฟกัส ซึ่งจะช่วยสลับจุดโฟกัสแบบระยะชัดลึกนะครับ ก็คืออย่างเช่น เวลาที่เราถ่ายวิดีโอแล้วก็โฟกัสบุคคลที่อยู่ หน้าจอ ทีนี้เราอยากจะสลับไปโฟกัสบุคคลที่อยู่ด้านหลังนะครับ มันก็จะสามารถเบลอคนที่อยู่ด้านหน้าได้เหมือนกับที่เราเห็นในภาพยนตร์นั่นเองนะครับ ก็เราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ระยะชัดลึกได้ แล้วก็ ปรับระดับของ bokeh ที่จุดโฟกัสได้นะครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอไปแล้ว หรือว่าเราถ่ายวิดีโอแบบธรรมดาที่ไม่ได้ปรับ ระยะโฟกัสพวกนี้นะครับ เราสามารถไปปรับทีหลังได้ด้วย Cinematic Mode หรือโหมดภาพยนตร์นั่นเอง ตัวถัดมาฟีเจอร์ถัดมาครับก็จะเป็นสไตล์ภาพถ่ายนะครับ ก็ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Photographic Style นะครับ เป็นการช่วยผสมผสานความต้องการของเรานะครับ ให้เข้ากับ pipeline ด้านภาพขั้นสูงของ Apple นะครับ เราเนี่ยจะสามารถแก้ไข เฉพาะแบบที่ปรับแต่งเองได้นะครับ ในรูปภาพ ก็ได้สามารถทำได้เหมือนกับเครื่องมือแก้ไขรูปภาพอย่างเช่น โปรแกรมตระกูลใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ในขณะที่ render รูปภาพ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงสีของโทนสีผิวด้วย ก็คือคล้ายๆกับว่ามันจะปรับสไตล์ให้ เหมาะสม แล้วก็ ตรงกับ เวลาที่เราถ่ายภาพจริงๆนะครับ แล้วก็มันจะไม่เหมือนกับการที่เราแต่งรูปผ่านโปรแกรมแต่งรูปซะทีเดียวนะฮะ อีกต่อมาก็คือเป็น HDR อัจฉริยะนะครับ ตัวนี้เป็น HDR4 แล้วนะครับ ก็คือจะช่วยปรับปรุงสีคอนทราสต์แล้วก็แสงของหลายๆตัวที่อยู่ในภาพถ่ายแบบอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพวิวหรือภาพบุคคลที่อยู่กลางแจ้งเนี่ย มันก็จะช่วยปรับโทน ปรับสี ปรับคอนทราสต์ได้อย่างอัตโนมัติด้วย ทำให้เราแทบจะไม่ต้องแต่งรูปเพิ่มเลยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีมาใน iPhone รุ่นก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าถูกพัฒนามาถึงรุ่นที่ 4 แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ หลังจาก iPhone 11 ขึ้นมาที่ถ่าย ภาพในสภาวะแสงน้อยได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ย iPhone 13 นะครับ ยังถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อยได้งดงามด้วยโหมดกลางคืนได้เช่นเดิม แล้วก็ตอนนี้สามารถทำโหมดกลางคืนได้ผ่านกล้องทุกตัวรวมถึงกล้อง True Depth หรือกล้องหน้าด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่า ทิ้งจากตัวรุ่นเก่าไปเลยทีเดียว การเชื่อมต่อครับก็ยังคง รองรับเครือข่าย 5G แล้วก็รองรับมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ จากผู้ให้บริการเครือข่ายมากกว่า 200 รายทั่วโลกนะครับ เราจึงใช้ประโยชน์จากตัว 5G ได้หลายพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบซิมคู่เช่นเดิมนะครับ ก็คือมีซิมการ์ดแล้วก็ eSIM อยู่ในเครื่องเดียว เราสามารถมี 2 หมายเลขใน iPhone เครื่องเดียวกันได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ยังเป็นการ เพิ่มเคสหรือที่ชาร์จ หรือแบตเตอรี่แพ็คหรือกระเป๋าหนังซองหนังนะครับ รวมถึง MagSafe ด้วยที่ Apple ได้ออกแบบนวัตกรรมออกมาแล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มีในกล่องก็ยังคงเป็นสายชาร์จแล้วก็คู่มือเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์แปลงไฟ อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ AirPods หรือ AirTag หรือ Apple Care เนี่ย เราสามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยครับใน ส่วนของ iPhone 13 Pro นะครับ เราลองดูภาพวิดีโอไปด้วย ตัว iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดต่างๆนะครับ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เหมือนเดิมนะครับ ก็มากับ A15 ตัวเดียวกันกับ iPhone 13 ที่กล่าวไปนะครับ ก็มีระบบกล้องหน้าระดับโปรที่ล้ำกว่าใครนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีเป็นกล้องที่ถูกปรับปรุงใหม่ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็แต่ละตัวเนี่ยจะมีเลนส์5 ชั้นแล้วก็ 6 ชั้นนะครับ เป็นกล้องที่ออกแบบมาใหม่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น iPhone ตัวแรกที่รองรับการถ่ายภาพแบบมาโครนะครับ เป็นครั้งแรกที่ iPhone สามารถถ่ายภาพแบบมาโครได้นะครับ รวมถึงยังมี โหมดสไตล์ภาพถ่าย แล้วก็โหมด Cinematic นะครับ แล้วก็ ยังสามารถอัดวิดีโอแบบ ProRes ได้ด้วยนะครับ ก็วิดีโอแบบ ProRes เนี่ยจะถูก อัปเกรดซอฟต์แวร์ตามมาทีหลังนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยรองรับอยู่แล้วนะครับ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยที่มีความสามารถระดับโปรหรือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ย มีเครื่องมือที่จะทำการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพให้เป็นสมกับรุ่นโปรมากขึ้นนะครับ จอภาพก็ยังเป็นจอภาพ Super Retina XDR เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีโปรโมชั่น เพื่อให้เลื่อนดูสิ่งต่างๆ ได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจอใหญ่แล้วจะเลื่อนได้สะดุดหรือไม่ลื่นไหลนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นโปรนะครับ รุ่น 13 ไม่มีนะครับ แล้วก็ยังส่งผลถึงการเล่นเกมได้สนุกถึงใจนะครับ อุปกรณ์เสริมก็ยังเหมือนเดิมมีพวก MagSafe แล้วก็รองรับ 5G นะครับ iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยมี 4 ความจุด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ 128 GB 256 512 แล้วก็สูงสุดอยู่ที่1 TB นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมี 4 สีนะครับ จะมีสีกาไฟ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีใหม่นะครับ ชื่อสีว่า Sierra Blue นะครับ เป็นสีฟ้าอ่อน เป็นฟ้าอ่อนสไตล์อลูมิเนียม เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยรุ่น Pro เนี่ยจะออกแบบด้วยการใช้ stainless steel เหมือนเดิมนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นเส้น stainless steel ที่ทนการถลอกแล้วก็การกัดกร่อนนะฮะ แล้วก็ออกแบบเป็นขอบเรียบแบนเช่นกัน มีกระจกที่ผิวด้านสีสีสวยงามนะครับ ประกอบอยู่ที่หลังเครื่อง แล้วก็ยังมี Ceramic Shield นะครับ ช่วยให้ทนน้ำทนฝุ่น แล้วก็อยู่ในมาตรฐาน IP68 แบบเดียวกับ iPhone รุ่นอื่น ตัวแบตเตอรี่เนี่ย iPhone 13 Pro เนี่ยใช้งานได้นานกว่า 12 Pro ถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ มากกว่าถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ส่วน 13 Pro Max เนี่ยใช้งานได้นานกว่า 12 Pro Max เนี่ยถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง ถือว่านานมากกว่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย 12 Pro Max เนี่ยก็ใช้งานแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างจะตลอดวันอยู่แล้ว มาเจอ 13 Pro Max เนี่ยที่มีประสิทธิภาพของตัว CPU ที่เร็วแรงกว่าเดิม แล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่าเดิมเนี่ยทำให้ตัว iPhone 13 นี่มีแบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุดในบรรดา iPhone ที่ผ่านมาเลยนะครับ จอมาพูดกันถึงจอภาพนะครับ จอภาพแบบ Super Retina XDR เนี่ยที่มาพร้อมกับ ProMotion เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นจอภาพขนาด 6.1 นิ้วในรุ่น 13 Pro แล้วก็ 6.7 นิ้ว ในรุ่น 13 Pro Max นะครับ จอภาพเนี่ยเป็นจอที่ให้แสงได้สว่างที่สุดเท่าที่ iPhone เคยมีมาด้วยกัน นะฮะก็ความสว่างกลางแจ้งเนี่ยมากขึ้นสูงสุดถึง 1,000 นิตนะครับ ส่วน 13 ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แค่ 800 นิตนะฮะ ตัว ProMotion นะครับก็คือเป็นอัตราการดึงข้อมูลปรับใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ตัวนี้ระบบมันจะค่อนข้างอัจฉริยะนะครับ มันจะรู้ว่าเวลาที่เราเลื่อนดูสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เลื่อนได้ลื่นไหล แล้วก็เล่นวิดีโอได้งดงามสมจริงนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะ เปิดวิดีโอระดับ 4K แล้วสะดุด ที่อยู่บน iPhone นะครับ เพราะว่า มี ProMotion ตัวนี้นะครับ ช่วย ลดแรงต้านแล้วก็ทำให้แสดงผลแบบลื่นไหลนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะลดลงในสถานการณ์อื่นๆที่ไม่จำเป็นนะครับ เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน เพราะว่าตรงนี้มันจะกินพลังงานค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวการแสดงผลนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ เราใช้งานอื่นๆที่ไม่ต้องดึงประสิทธิภาพสูงขนาดนี้นะครับ มันก็จะฉลาดพอที่จะประหยัดพลังงานลงไปนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะไม่ใช้ มันจะใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ตัว A15 Bionic ก็มาพร้อมกับ Neural Engine เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ในรุ่น Pro เนี่ยก็ใช้ CPU เดียวกันนะครับ GPU เนี่ยเป็นแบบ 5 core ส่วนตัว 13 ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมอธิบายไปก็คือมันจะใช้แค่ 4 core นะครับในส่วนของ GPU ที่ประมวลผลกราฟิก ส่วน ตัว CPU หลักที่ใช้ทำงานเนี่ยมี 6 หัว มี 2 หัวที่ประมวลผลด้านประสิทธิภาพ แล้วก็ 4 หัวด้านประหยัดพลังงานนะครับ Neural Engine เป็น 16 core ตัวเดียวกันนะครับ ทำให้ได้คุณสมบัติข้อความในภาพแบบเดียวกัน ตัวกล้องก็เป็นกล้อง True Depth แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปรับให้ใช้พื้นที่ลดลงอีก 20%นะครับทำให้จอภาพเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น ความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซลเหมือนกันนะฮะ ตัวกล้องหน้า ก็ถือว่าถ่ายได้ไม่แพ้กันเลยนะครับ จะไปผิดกันที่ตัวจอภาพที่แสดงผลนั่นเองนะฮะ ทีนี้ตัวกล้องใหม่นะครับ กล้องเนี่ย จะมีตัว Ultra Wide แบบใหม่นะครับ ก็ส่งผลให้ตัว iPhone เนี่ยรองรับการถ่ายภาพแบบมาโคร แล้วก็ถ่ายภาพระยะใกล้ที่มีรายละเอียดต่างๆ คมชัด ตัวนี้ Apple เคลมว่าได้ใกล้มากสูงสุดถึง2เซนติเมตรนะครับ ถือว่าใกล้มาก ก็ระดับมาโครแบบ DSLR เลย ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับรูรับแสงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ รองรับถึง ค่า f 1.8 นะครับ มีโฟกัสอัตโนมัติ มี auto focus นั่นเองนะครับ แล้วก็ รับแสงเพิ่มได้มากกว่าเดิมถึง 92% ส่วนตัวกล้อง telephoto นะครับ ก็มีทางยาวโฟกัส ยาวถึง 77 มิลลิเมตรนะครับ ช่วยให้ซูม optical ได้ถึง 3 ระดับ ได้ถึง 3 เท่านะครับ เพื่อให้ถ่ายเห็นได้ไกลขึ้น แล้วก็ครอบตัดภาพได้แคบลงกว่าเดิมนะครับ ตัวกล้อง wide เนี่ยรับแสงได้มากถึง 2.2 เท่านะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone 12 Pro แล้วก็เกือบจะ 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับ 12 Pro Max ตัวเก่าที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ในการถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อย ตัวโหมดภาพยนตร์หรือ Cinematic Mode เนี่ยก็จะเพิ่มช่วงโฟกัส ก็คุณสมบัติเดียวกันนะครับกับตัว iPhone 13 ที่เหลือก็จะเป็น HDR4 แล้วก็ ถ่ายภาพโหมดกลางคืนได้ด้วยกล้อง True Depth นะครับเหมือนกัน ทีนี้ตัวกล้อง telephoto ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยซึ่งเป็นกล้องที่3เนี่ยก็สามารถถ่ายแบบกลางโหมดกลางคืนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว iPhone 13เนี่ยมันมีแค่ 2 กล้องนะครับ ตัวนี้ก็คือเท่ากับว่าตัว 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยสามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้ทุกเลนส์เลย ทุกเลนส์ทุกกล้องเลยนะครับ อุปกรณ์เสริมก็เหมือนเดิมครับ มารองรับกับเครือข่าย 5G แล้วก็มี eSIM แล้วก็ SIM card ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์เสริม แล้วก็อย่างที่กล่าวไปกับ iPhone 13 ครับ ตัว iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยไม่สามารถใช้เคสของ 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max ได้นะครับ เนื่องจากฐานของตัวกล้องหลังเนี่ยใหญ่กว่า แล้วก็ตัวปุ่มด้านข้าง แล้วก็ปุ่ม volume เนี่ยขยับย้ายที่นะครับทำให้ใช้ เคสตัวเดียวกันไม่ได้ถึงแม้รูปทรงจะเท่ากันก็ตาม ก็ iPhone 13 Pro iPhone 13 ทั้งหมดเนี่ย เริ่มเปิดจองตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จองในวันที่ 1 2 3 เนี่ยก็จะรับเครื่องวันที่ 8 9 10 วันที่ iPhone วางขายวันแรกก็คือวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียแล้วก็ประเทศอื่นก็จะทยอยตามมานะครับ ส่วน คุณสมบัติใหม่ๆที่สามารถตั้งค่า iPhone ได้ง่ายก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นการใช้บริการ service จาก iCloud นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถเช่าพื้นที่ใน iCloud เพื่อสำรองข้อมูล แล้วก็สามารถนำมาย้ายลงไปยังเครื่องใหม่ที่เป็น iPhone 13 ซีรีส์นะครับ ที่ลูกค้าต้องการซื้อนะครับ ส่วน iOS 15 เนี่ยเปิดให้ใช้งานแล้วครับ เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวหลังจาก iPhone วางจำหน่ายน่าจะประมาณสัก 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะมีอัปเดต iOS 15 เพื่อให้เราใช้งาน iPhone 13 ทุกรุ่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ